สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol นะคะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกแล้วค่ะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างที่ 24 สิงหาคมถึง 23 กันยายนค่ะ แล้วก็ถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนแม่หมอสามารถทำได้โดยใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่าน สแกน QR Code ได้เลยนะคะ แม่หมอได้เปิดไพ่ประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้ว ซึ่งก็คือ 5 ใบด้านบน ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ 12-19 มกราคมค่ะ ส่วนไพ่ 5 ใบด้านล่าง คือไพ่ Clarify ของไพ่ด้านบนแต่ละใบนะคะ แล้วถ้าเรื่องราวที่แม่หมอพูดไปไม่ใช่ของชาวกันย์ก็จะเป็น อาจจะเป็นเรื่องราว ของชาว คนรักชาวกันย์ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเรื่องราวเนี่ยสลับกันได้ระหว่างคุณและคนรักนะคะ สองใบนี้คือ ไพ่ประจำตัวชาวกันย์สองใบนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ 1 สัปดาห์นับต่อจากนี้นะคะ แล้วก็ ไพ่ใบสุดท้ายคือ Main Energy นะคะ ตอนนี้นะคะเหมือนชาวกันย์เนาะ คือคุณเนี่ย รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปได้เนาะ แล้วคุณก็ เริ่มรู้สึกว่าคุณเนี่ยจะรักใครบางคน แต่ว่าความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้ของคุณเนี่ย คือเมื่อคุณมอง ย้อนกลับไปแล้วเนี่ย คุณเริ่มเห็นว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนเทความรักนี้ทิ้งไปเองเนาะ เพราะว่าอะไร คือจริงๆตอนนั้นน่ะ ความรักของคุณความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายเลยนะคะ คือคุณมีความสุขแต่คุณน่ะเลือกที่จะเดินออกมานะคะ ทีนี้ เมื่อมีความรักครั้งนี้ คือคุณเริ่มรู้สึกว่า คุณรักนะ แต่ว่าคุณน่ะยังทำใจเรื่อง ความคิดตัวเองไม่ได้นะคะ เพราะว่ากลัวว่า ชาวบ้านเนาะ ชาวบ้านชัดๆเลยนะคะ ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคุณเลยนะคะ เป็นชาวบ้านเลยนะ คือเขาอาจจะมองว่าคุณสองคนเนี่ยมีอะไรที่ไม่เหมาะสมกันนะคะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ก็คือว่าอะไรก็ตามที่มันเคยดีๆมาก่อนหน้านี้ สัปดาห์นี้เนี่ยมันอาจจะไม่ดีนะคะ เป็น Wheel of Fortune เวลาดวงเราเนาะ มีขึ้นก็ต้องมีลง แล้วก็ช่วงสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ย มันเหมือนว่ามันจะเป็นช่วงขาลงนะคะ ก็ความโชคดีในชีวิตของคุณโดยเฉพาะเรื่องความรักเนี่ยอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด ดวงไม่ค่อยดีเนี่ย คุณก็เลยจำเป็นต้องหวังพึ่งสิ่งมหัศจรรย์นะคะ ว่าจะเกิดขึ้นนะคะใน สัปดาห์นี้เนาะ แล้วก็ ไพ่ The Devil Reverse ออกมาบอกว่า คุณอาจจะยังมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างจะยึดติดนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบไม่เป็นตัวของตัวเองหรือไม่คุณก็ทำให้เขาไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเป็นเพราะว่าคือคุณน่ะยังยึดติดอยู่ แล้วก็เป็นคุณด้วยนะ ไม่ใช่ใครคนไหนคนไม่ใช่คนอื่นนะคะ เป็นคุณนี่แหละ ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันผูกแน่นจนเกินไปหรือว่าบางทีเนี่ยมันจะเลยทำให้ดูเหมือนความสัมพันธ์นี้มันเป็นพิษนะคะ แล้วก็คุณเนี่ยก็เริ่มมองไปในอดีตว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณสองคนเนี่ย รักกันดีเนาะแล้วก็คิดถึงขั้นที่จะแก่เฒ่าไปด้วยกันด้วยนะคะ คิดถึงทีไรก็คิดถึงแต่เรื่องดีๆแล้วคุณบางท่านเนี่ยอาจจะโทษตัวเองว่าทั้งหมดทั้งปวงที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยยึดติดมากเกินไปนะคะ อยากครอบครองเหมือนแบบไม่ให้อากาศหายใจไม่มีช่องว่างให้กันและกันเลยเนาะค่ะ ทั้งหมดทั้งปวงเนาะก็คือว่า main energy อ่ะเป็น The Sun Reverse เนาะเขาบอกว่า คุณค่อนข้างจะเหมือนคล้ายๆว่าตื่นเนาะ ตื่นรู้นิดนึงนะว่าจริงๆแล้วอะคือคนที่คุณรักนะคะก็คือเขาเนี่ย perfect สำหรับคุณทุกอย่างเลยคือคุณชอบในตัวเขาทุกอย่างเลยแต่ว่ามันเสียอยู่แค่อย่างเดียวแหละที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกขัดใจนะคะไม่ happy กับสิ่งนั้นนะคะแล้วสิ่งนั้นเนี่ยมันก็ทำให้คุณช็อกไปเลยนะคะอีกความหมายหนึ่งก็คือว่าคุณเริ่มรู้ตัวแล้วว่าจริงๆแล้วไอ้ที่ทั้งหมดทั้งปวงที่ทำให้มันมีปัญหา ระหว่างคุณทั้งสองคนก็คือเรื่องอีโก้นั่นเองเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะก็สำหรับชาวกันนะคะเป็นไปได้ว่าคุณเนี่ยดูไพ่ทั้งหมดนะคุณอาจจะมีทางเลือกหลายทางเลือกนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามมีคนเดียวที่คุณรักมากที่สุดนะคะแล้วก็ ให้ระวังเนาะว่า อาจจะเป็นไม่ใช่ต้องระวังหรอกก็คือว่าอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีอายุแตกต่างกันมากๆนะคะแล้วก็ เรื่องราวทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับความเป็นลูกนะคะ คุณอาจจะต้องห่วงลูกของคุณหรือลูกของเขาหรือว่าเขาอาจจะต้องเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะก็เลยทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยมีปัญหากันนะคะ สำหรับแม่หมอก็คิดว่าคุณอาจจะต้อง ให้ช่องว่างระหว่างกันเนาะอย่าบีบบังคับกันมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวแม่หมอเปิดไพ่สำรับหนึ่งให้ค่ะขอจักรวาลนะคะให้คำแนะนำแก่ชาวกันและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพ5ใบค่ะ ตอนนี้นะคะก็คืออันนี้แม่หมอให้เป็นของ ชาวกันก็ได้เนาะแล้วก็อันนี้เป็นของคู่รักของชาวกันทีนี้ถ้าเกิดเรื่องราวมันไม่ตรงเนี่ยคุณสามารถสลับระหว่างคุณกับคู่รักได้เลยนะคะตอนนี้ชาวกันคุณเองคุณก็ค่อนข้างจะกลัวเหมือนกันนะว่าคุณจะรักไปเจ็บไปนะคะแล้วก็คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้วเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยจากสำหรับคู่รักของคุณนะก็เขาก็รู้สึกว่า เหมือนเรื่องราวของคุณทั้งสองคนมันยังไม่จบไม่สิ้นเนาะแล้วก็เขาเองเขาก็ยังคงลังเลอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะว่าจะเอายังไงกับชีวิตดี จักรวาลนะคะพยายามเนาะจะดึงคุณทั้งคู่นะคะให้กลับมาอยู่คู่กันนะคะตอนนี้ก็ ความสัมพันธ์คุณเป็นแบบนี้เนาะเป็นหน้าที่ของจักรวาลนะคะเขาพยายามทำอยู่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่คำแนะนำให้1ใบนะคะ ขอจักรวาลนะคะให้คำแนะนำแก่ชาวกันและคู่รักในรอบสัปดาห์นี้1ใบค่ะ เขาบอกว่า getting to know each other นะคะเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยเหมือนแบบ แสดงตัวตนที่เป็นคุณนะคะว่าข้างในของคุณจริงๆเป็นยังไงนะคะให้กันและกันรู้เนี่ย ความสัมพันธ์นะคะความรู้สึกผูกพันของคุณมันจะลึกซึ้งมากขึ้นเนาะใครก็ตามที่รู้สึกว่าแบบตอนนี้ไม่ได้ผูกพันกันเหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยก็คือคุณอาจจะต้องพูดอธิบายความเป็นตัวเองความคิดตัวเองให้มากขึ้นนะคะก็จะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและคู่รักดีขึ้นนะคะก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้เนาะ ก็ให้ระวังเรื่องอีโก้นะคะของตัวเองนะคะก็ถ้าท่านใดชอบนะคะการทำนายของแม่หมอก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปค่ะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ